สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card หัวข้อวันนี้ก็คือมันคือความจริงหรือคุณแค่คิดไปเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสีเหลือง ตัวเลือกที่สองสีแดง และตัวเลือกที่สามนะคะ สีเขียว ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งนะคะ ชอบตัวเลือกไหนสีไหนเลือกได้เลย สะดุดตากับตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ สีเหลืองนะคะ ก็มาดูกันว่า คุณคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่ามันคือความจริงกันแน่ที่ทำให้ดู ดูเหมือนว่าคิดไปเอง <laughs> นะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ รู้สึกว่าคลิปนี้จะทำให้แอนมึนหัวแล้วนะ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย อืม อุปสรรคนะคะ มันมีอุปสรรค ขอดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะสรุปให้ดีกว่า มันเหมือนกับไม่ค่อยถูกกับโฉลกกับไพ่ลักษณะนี้เท่าไหร่ <laughs> จับพลังงานแล้วพอมาจับอะไรที่มันเยอะๆแล้วมันมึนนะคะ อืม มันคือความจริงแหละ คิด มันไม่ได้คิดไปเองนะคะ แล้วก็มันออกมาในเรื่องของความรักด้วย นะคะ มันเป็น destiny เป็นโชคชะตา เป็นพรหมลิขิตนะคะ คุณไม่ได้คิดไปเอง แต่สถานการณ์เนี่ย มันไม่ง่ายนะคะ ใต้สำรับก็แบบว่านะคะ Two of Cups นะคะ แล้วก็สามไม้เท้า มันคืออะไรที่คุณต้องรอคุณสื่อสารกันทางจิตวิญญาณก็ได้นะ แต่คิดว่าคุณน่าจะดีลกับลักษณะ energy ของ Twin Flame นะคะ มีความแตกต่างเห็นไหม อลิสกับกบนะคะ เหมือนจะแบบ make love กันเลยนะคะ คือมันมีความแตกต่าง Twin Flame มีความแตกต่างทุกอย่างนะคะ เขาจะดูดี เขามีทุกอย่างก็ว่าไปนะคะ แต่สิ่งใดก็ตามนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นความรักนะ คือถ้าคุณแบบอยากจะรู้ว่าเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณคิดไปเองหรือเปล่านะคะ คุณไม่ได้คิดไปเอง มันคือความจริง มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะ สถานการณ์เหมือนจะทำให้คุณต้องเจอ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดไปเองมากกว่า เหมือนที่แอนพูดตอนแรกว่า เออ จบด้วยคำว่าเหมือนคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นกองที่หนึ่งบอกเลยว่ามันคือความจริง คุณไม่ได้คิดไปเองนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักใครคนใดคนหนึ่ง คนคนนั้นของคุณนะคะ คุณไม่ได้ไปแบบนึกถึงเขาแล้วดึงดูดเขามาได้นะคะ มันมีเหตุการณ์นะคะ อ่า เดี๋ยวให้นี้ไปแล้วกัน มันมีเหตุการณ์ มันมีเวลานะคะ จะได้เติมให้เต็มไปเลย นะคะ สองใบนี้พอดี คือมันมีเหตุการณ์ มันมีเวลา แล้วแอนมองว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นเรื่องของแบบคุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ คุณก็เลยอาจจะแบบสัมผัสหรือ connect ได้ถึงอะไรที่มันลึกซึ้งนะคะ คุณจะรู้สึกพิเศษกับคนคนนี้มากๆ แต่อย่างที่บอกว่ามันมีเวลา มันมี timing แล้วเวลา timing ก็อาจจะนาน แล้วปัญหาอุปสรรคที่คุณจะต้องเจอคือมันรอบด้านนะคะ ทั้งความจริง ทั้งความเชื่อหลายอย่างนะคะ แต่บอกไว้เลยไพ่โชคชะตาออกมายังไงก็ตามนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่คุณคิดไปเองแน่นอน มันคือความจริง แล้วก็อย่างที่บอกนะ ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามนะคะ มันก็คือคำตอบก็คือความจริง คุณอาจจะสงสัย คนนี้นินทาฉันไหม จริงค่ะ <laughs> เขากำลังนินทาคุณอยู่นะคะ เออนะ มีเรื่อง friendship union นะคะ คนคนนี้คิดดีกับคุณไหมคิดดีค่ะ นะคะ มันก็คือความจริง อ่า เห็นไหมมีเรื่องของ union union ก็จะเป็นแนวแบบลักษณะความรัก twin flame ด้วยนะคะ โอเค ก็ถือว่าออกมาแบบ อุ๊ย ไพ่เกือบบาทนะคะ ออกมาดีนะคะ เพราะบางเรื่องคนไม่ควรพูดเยอะเกินไป เพราะมันเป็นอะไรที่ มี destiny มีบางอย่างที่ต้องเก็บไว้เป็นความลับนะคะ เพราะว่าจะบอกคุณหมดเลยไม่ได้ เดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป เพราะไพ่คุณก็ขึ้นมาเจ็ดไม้เท้า ก่อนเลยนะคะ เจ็ดไม้เท้ามันก็จะเป็นลักษณะประมาณว่าอุปสรรคที่คุณจะต้องแบบผ่านด้วยตัวเอง คุณจะต้องเชื่อด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีใครบอกนะคะ คุณจะต้องเชื่อจากเซนส์คุณจะต้องเชื่อจากความรู้สึกนะคะ นี่มีความฝันความฝันด้วย มีเรื่องราวของความฝันนะคะ มีเรื่องราวของแบบคุณอาจจะ connect กันนะคะ แล้วแบบก็มีคำว่า family ออกมาอีก คือในอนาคตอะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ แต่คุณจะต้องเชื่อ คุณจะต้องศรัทธา คุณจะต้องมั่นใจด้วยตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็กองนี้บอกเลยว่าคุณไม่ได้คิดไปเอง โดยเฉพาะเรื่องความรักเด่นนะคะ ส่วนเรื่องอื่นก็ไม่ได้คิดไปเองเหมือนกัน ขึ้นกับว่าคุณมีคำถามไหนเข้ามาเนาะ แล้วก็คุณอาจจะเคยฝันเห็นสถานการณ์นี้แล้ว หรือคุณอาจจะเห็นเดจาวูก็ได้ค่ะ ได้หมด แล้วคุณได้คำว่า truth นะคะ ก็คือความจริง มันคือความจริง ไม่ต้องห่วงค่ะ มันคือความจริงที่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นเอง เขาเรียกความจริงที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่สำหรับบางคนเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็คือความจริง นะคะ คุณได้ไพ่นะคะ หัวใจ เห็นไหมมันเหมือนมี connect กันอะ มันเหมือนกับคุณรัก คุณและเขา connect กัน แต่ว่าเห็นปะขนาดไพ่ออกมาก็ยังเป็นลักษณะแบบ energy ของความรัก friendship and union เนี่ย อืม ไพ่แต่งงานออกมา แล้วดูเหมือนกับชุดนี้ก็คือชุดเจ้าสาวนะ มันเป็น connection อะมันทำให้นึกถึงแบบบางคนเนี่ยดีลกับ twin flame เนี่ย คุณไม่ได้เจอกันชาตินี้ชาติเดียวคุณเจอในชาติที่ก่อนชาติที่แล้ว ชาติก่อน ชาติอะไรก็ตามคุณแต่งงานกันมามากกว่าหนึ่งครั้งนะคะ แค่ว่าชาติเนี้ย เราเหมือนเหมือนมาเกิดใหม่ เราแค่ยังไม่ได้แต่ง เรายังไม่ได้เจอแค่นั้นเอง แต่เราแบบ เอ่อส่งจิตถึงกันได้แล้วอะนะคะ คุณได้คำว่า สานสัมพันธ์อะคือคุณ connect กันโดยอัตโนมัติอะพลังงานอะพลังงานมันดึงดูดกัน พลังงานมัน connect กันแล้วมันเป็นพลังงานที่แรงนะคะ เพราะว่าคุณและเขาต้องการกันและกันอย่างมากนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกได้ว่า เอ๊ะ ฉันคิดไปเองหรือเปล่า ฉันคิดฝ่ายเดียวหรือเปล่า ไม่ค่ะ คุณกำลัง connect อยู่ในรูปแบบของ spiritual ห้า ดี จิตวิญญาณอยู่ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกอย่างนี้นะคะ manifest นะคะ กำลังดึงดูดนะคะ เนี่ย ไม่ว่าบางคนเนี่ยก็ต้องบอกก่อน มันมีเรื่องราวของนางฟ้าเข้ามานะคะ มีเรื่องของนางฟ้าแล้วก็มีเรื่องไพ่บ้านนะ แล้วไพ่บ้านอันเนี้ยจะชอบมันเขียนไว้ว่าเหมือนกับคุณจะได้ย้ายเข้าไปอยู่กับคู่ของคุณในบ้านหลังเนี้ย เออ นะคะ แล้วมันก็มีไพ่แต่งงานเห็นไหม คือทุกอย่างมาเป็นแบบ happy ending ให้เรียบร้อยเลยบทสรุปเลยนะคะ แต่ว่ากว่าจะถึงวันนั้นก็ไม่ง่ายนะคะ แต่บอกไว้เลยว่านางฟ้าเทวดานะคะ ก็จะช่วยเหลือคุณทำให้คุณเนี่ยไปถึงฝั่งนะคะ คุณอาจจะส่องเขาอยู่หรือเปล่านะคะ คุณได้ไพ่ spy ไม่ว่าคุณหรือเขาเนี่ย ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะส่องกันและกันอยู่ก็ได้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะว่ามันมีความต้องการเหมือนกัน มันมีอะไรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบอกไว้เลยว่าคุณต้องใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อที่จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ จะจะแบบไปสร้างสถานการณ์ให้มันเกิดขึ้นเองไม่ได้ คุณต้องรอเวลา คุณต้องรอจังหวะ นะคะ แล้วถึงเวลามันก็จะเกิดขึ้นเอง แต่ข้อดีก็คือคุณไม่ได้คิดไปเอง คุณรู้แค่นี้พอนะคะ ว่าคุณอาจจะ connect ทางด้านจิตวิญญาณ คุณมี sense อะไรอย่างเงี้ยต่อกันนะคะ เอ่อ คุณไม่ได้อินอยู่ฝ่ายเดียว เขาเองก็อินกับคุณ คุณไม่รู้จักเขา เขาก็ไม่รู้จักคุณ เพราะยังไม่ได้มาเจอกันสำหรับบางคนนะคะ ส่วนใครที่เจอแล้วนะคะ มันมี connection ที่เขาไม่สามารถลืมคุณได้เหมือนที่คุณไม่สามารถลืมเขาได้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกว่าเด่นไปความรักเลยนะคะ อืม มั่นใจได้เขาคือ twin ของคุณ เขาคือ soulmate ของคุณ เขาคือรักแท้ของคุณนะคะ อืม ไม่ต้องไปสนใจ label มากนะ คือโฟกัสแค่ว่า อ๋อ คนคนนี้ฉันจะได้แต่งงาน เราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกันด้วยจบ อ่า ประมาณนี้ก็ได้นะ แต่บอกไว้เลยว่าชัดเจนมากว่าคุณไม่ได้คิดไปเอง เพราะฉะนั้นมั่นใจในตัวเองได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เชื่อ sense เรานะ แอนมองว่ากองหนึ่งเป็นคนที่มี sense แล้วนะ เชื่อ sense เรา เชื่อความรู้สึกเรา ความคิดเรา แล้วคุณจะ ค่อยๆเห็นความจริงอะ คุณจะไม่รู้สึก คุณจะรู้สึกพิเศษเลยว่าคุณจะมีพลังแบบสามารถคาดเดาสถานการณ์ได้โดยที่คุณไม่ได้เป็นดึงดูดมันมานะ แต่คุณจะเหมือนกับเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้นั่นเองนะคะ หรือรู้สึกล่วงหน้าได้นั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งก็เป็นการอ่าน general แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นของคุณโดยตรงแม่นยำกว่าแน่นอน แล้วก็ถามได้ทุกเรื่องบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครมาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้นะคะ จะได้ช่วยแก้ไข หาทางออกให้กับคุณนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันเลยค่ะ ใครที่เลือกกองที่สองนะคะ สีแดงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณคิดไปเอง หรือมันคือความจริงกันแน่นะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ คุณคิดไปเองหรือเปล่านะคะ ทำไมแอนถึงพูดอย่างนั้น มีโอกาสที่คุณจะคิดอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ คุณอยู่คิดอยู่คนเดียวนะ มันเหมือนถ้าเกิดใครดีลกับความรักหรือคนคุยอะ แอนบอกไว้เลยนะ เหมือนกับคุณน่ะ อาจจะรู้สึกรักเขานะคะ รู้สึกดีกับเขา รู้สึกจริงใจซื่อสัตย์กับเขา แต่เขาอาจจะรู้สึกแค่เพื่อน friendship นะคะ อะไรลักษณะนี้มากกว่า มัน มันเหมือนกับพลังงานจูนไม่ตรงกันนั่น ไพ่อลิสนะคะ หันหน้าให้เลย หันหลังให้เลย แปดถ้วยนะคะ มันเหมือนแอนมองว่าสถานการณ์เนี่ย มันทำให้คุณจะต้องมาเรียนรู้กับการรักตัวเองนะ หรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอันเนี้ย หรือทำไมคุณจะต้องเจอสิ่งนี้ สถานการณ์นี้ คนคนนี้ เพราะว่ามันจะทำให้คุณอะหันมารักตัวเอง แอนมองว่าคุณเป็นคนที่ใจดี ที่แบบว่าชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบแบบใจดีกับคนอื่นมาก แล้วค่อนข้างจะปล่อยปละละเลยตัวเอง เอาความต้องการของตัวเองไว้ที่หลังนะคะ คุณก็เลยแบบจะต้องเจอคนคนนี้หรือเหตุการณ์เนี้ย เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ แต่บอกไว้เลยนะว่าถามว่ามันคือความจริงหรือคุณคิดไปเองเนี่ย มันคือสิ่งที่คุณคิดไปเองนะคะ อืมมันสิ่งมันมันมันไม่ใช่ความจริงอ่ะอืมมันยังไม่ใช่ความจริงนะคะ มันคือสิ่งที่คุณมโนขึ้นมาคิดขึ้นมาอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นแบบนั้นจริงๆทุกคุณได้ไพ่ energy ติดลบมากนะคะ energy dark ไพ่ dark เลยคือมันคือความกลัวของเราหรือเปล่าที่คิดอย่างนั้นบางทีเราแบบ กังวลเราสับสนเรากลัวเราอะไรเงี้ยเราเลยดึงดูดสถานการณ์นี้คนคนนี้เข้ามานะคะทำให้เราแบบ เอ่อรู้สึกกดดันเข้าไปอีกรู้สึกแย่ไปอีกนะคะจากเดิมก็แย่แล้วก็แย่หนักไปอีกนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะกองที่สองก็ไม่อยากให้คิดมากไม่อยากให้ผิดหวังเสียใจนะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ยังไม่ใช่สำหรับคุณนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้มีสิ่งดีๆหรือจะได้เจอสิ่งดีๆนะ คุณจะได้เจอสิ่งดีๆคุณจะได้ เอ่อ พบกับสิ่งดีๆแต่ว่าคุณจะต้องหันมารักตัวเองและโฟกัสที่ตัวเองพยายามอย่าคิดอะไรมากปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามโชคชะตาตามกาลเวลาเราทำได้เท่าที่เราทำเหมือนกับไพ่บอกว่าให้หันมาทำให้ตัวเองมากขึ้นหันมาเห็นแก่ตัวบ้างนะคะเพราะคุณเป็นคนที่ให้แล้วก็ให้หมดเลยเปิดใจก็ให้ใจก็ให้เขาหมดเลยนะคะมันไม่ได้คุณต้องให้แบบ นิดหน่อยแล้วให้ตัวเองมากกว่าคุณต้องทำตรงกันข้ามกับที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ คุณต้อง balance ให้ได้นะคะคุณต้องกลับมาใช้ routine ของคุณอีกรูปแบบหนึ่ง คุณได้ไพ่ surrender นะคะการปล่อยวางถึงฝืนไปถึงพยายามไปเขาก็ไม่เห็นคุณค่านะคะแล้วก็ใต้สำรับก็มีการแบบ ให้ตัดให้ปล่อยให้เลิกคิดให้หยุดคิดถึงตรงนี้ได้แล้วมันไม่ได้แบบ ช่วยให้ดีเลยมันไม่ได้จะช่วยอะไรคุณเลยนะคะ เดี๋ยวลองดึงไพ่เกี่ยวกับความรักออกมาให้ดูนะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ มันเป็นความรู้สึกของคุณที่คุณมีอยู่ฝ่ายเดียวนั่นเนี่ยออกเป็นแนวความรู้สึก อืมคุณได้ไพ่แบบว่าเดี๋ยวคุณจะเห็นชัดเจนขึ้นนะคะให้ใช้เวลาคิดเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นน่ะ ว่ามันเป็นอะไรที่ เอ่อ มันข้างเดียวหรือเปล่าหรือมัน ทั้งสองฝ่ายนะคะคือเหมือนจริงๆเราไม่อยากให้คิดอย่างนั้นเพราะคุณจะสับสนต้องบอกว่าให้คิดว่าเรามีความสุขไหมลองคิดสถานการณ์ถึงสถานการณ์นี้ดูว่าที่คุณเจอเนี่ย เอ่อถ้าคุณรู้สึกแบบอันนี้มันจะเด่นไปในทางความรักเหมือนกันนะแบบ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณต้องพยายามเนี่ยมันก็ไม่ใช่ละถ้างั้นคุณต้องตื่นรู้แล้วว่าโอเคมันเป็นอะไรที่คุณคิดอยู่ข้างเดียวฝ่ายเดียวหรือบางคนที่ดีลกับเพื่อนกับอะไรเนี้ยคุณทำให้เขาฝ่ายเดียวถ้าถึงเวลาคุณเดือดร้อนเขาก็ไม่คิดจะช่วยคุณเหมือนกันนะ แล้วก็คุณได้ไพ่ The Hermit ออกมาก่อนเลยยังไงก็คือแบบคุณคิดอยู่ข้างเดียวจริงๆคุณเป็นคนที่แบบคิดเองเออเอง อ่ามโนเองอะไรลักษณะเนี้ยนะคะแต่ก็ไม่ผิดนะไม่ผิดที่เราจะคิดแบบนั้นเพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีความแบบบังเอิญหรอกทุกอย่างมันถูกกำหนดมามันต้องมีเหตุให้คุณต้องคิดแบบนี้เพื่อที่จะให้คุณน่ะ รู้จุด บกพร่องของตัวเองแล้วก็เอาไปแก้ไขนะคะ อืม คุณจะต้องเรียน คุณจะต้องเข้มแข็ง คุณอาจจะต้องแบบเรียนรู้การที่จะแบบเอา ให้ทำให้ตัวเองก่อน เอาตัวเองก่อน แล้วก็เข้มแข็งนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณอาจจะแบบเรียนรู้ แต่ว่าไพ่ก็ออกมานะว่าในใจคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคำตอบคืออะไร คุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอะไร แต่คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับกับคำตอบนี้หรือเปล่า คุณยังไม่พร้อมที่จะปล่อยมันไป คุณยังไม่พร้อมที่จะแบบ จบกับตรงนี้นะคะ แต่ไพ่ก็ขึ้นลักษณะแบบให้คุณไปทบทวนให้ดีๆนะ ดูซิว่า สิ่งที่เราได้คืออะไร ยิ่งเราปล่อยไว้นาน ถ้ามันยิ่งปล่อยนานมันจะยิ่งเจ็บนะ อือหือได้ไพ่ let go นะคะ ไม่ได้ต่างจาก surrender เลย เนี่ยถ้าคุณปล่อยไปอ่ะสิ่งใหม่ๆมันถึงจะเข้ามานะคะ แต่ถ้าคุณพยายามจะดึงมันไว้สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีก็เข้ามาไม่ได้ เอ่อ ให้เปิดใจนะคะ ให้เปิดใจได้แล้ว เปิดใจใหม่ เปิดต้อนรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าสิ่งนี้ที่คุณต้องการนะคะ จะเป็นอะไรก็ตาม เอ่อ มันเหมือนจะไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณควรจะได้มันเข้ามาไม่ได้ เพราะคุณเหมือนคุณหันหน้าไปทางซ้ายอะ แต่จริงๆอะสิ่งที่คุณจะต้องเดินไป <laughs> ก็คือทางขวา คุณได้ไพ่ move on นะคะ เออมันถึงเวลาที่คุณต้อง move on แล้วนะ หลังๆเนี่ยจะเริ่มมาหนักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ใต้สำรับก็ no ตอกย้ำเต็มที่เลยนะคะ <laughs> ดูท่าแล้วไม่แบบไม่ปานีกองสองเลย ก็คือมันถึงเวลาที่คุณต้องปล่อย ต้องเปิดใจ ต้อง move on แล้วคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านี้ ถามว่า มันคือความจริงหรือคิดไปเองเนี่ย คุณค่อนข้างคิดไปเอง ถ้าเกิดมันเป็นเกี่ยวกับ feeling ความรู้สึกอะไรเงี้ย คุณจะคิดไปเอง บางทีคือคุณเป็นคนที่คิดดีคิดบวก แต่คุณชอบมองคนดีไปหมดไง ซึ่งบางครั้งมันมองอย่างนั้นไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องแบบ ระวังตัวด้วย นะคะ ต้องระมัดระวังตัวเองด้วย แล้วก็ต้องคิดแบบ เฮ้ย มันก็ต้องมีแบบ ไม่ได้ให้คิดลบ แต่คุณก็ต้องแบบ มีความแบบระมัดระวังนิดหนึ่งว่า เอ้ย คนมันก็ไม่ดีทั้งหมดหรอก แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย บ้างนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไปคิดลบไปกังวลขนาดนั้น แต่ที่ อ่า อยากจะบอกก็คือกองสอง นะคะ คุณคิดไปเองว่าเขาดีกับคุณ ว่าเขารักคุณ ว่าเขาเห็นด้วยกับคุณนะคะ อันนี้คือไม่ใช่เลย คุณคิดอยู่คนเดียว มันจะออกมาลักษณะนี้นะ เพราะฉะนั้นคนใครที่มีคำถามอะไรนะคะ เอ่อ ก็ตามนะ ค่อนข้างคำตอบก็คือว่าใช่ คุณนั้นได้แบบค่อนข้างจะคิดไปเองเป็นหลัก เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกับคุณ เขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับคุณนะคะ มันเหมือนคุณ คุณเห็นอยู่ฝ่ายเดียว คุณตบมืออยู่ข้างเดียว ยังไงก็ไม่ดังแน่นอน ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ มันเป็นการอ่านแบบ general มาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า แล้วก็ถามได้ทุกเรื่อง บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร เป็นเรื่องที่ sensitive เป็นเรื่องที่แบบว่าเราไม่อยากจะเปิดใจกับใครเนี่ย ก็ลองมาปรึกษามาดูกันที่นี่ดูได้นะคะ จะได้ช่วยแก้ไข หาทางออกคุณจะได้แบบมีความสุขแล้วก็ move on ได้นะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ สีออกเขียวนะคะ สีเขียว มาดูกันว่าคุณคิดไปเองหรือมันคือความจริงกันแน่นะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ เก้าเหรียญนะคะ มาดูกันซิว่ามันคือความจริงหรือเปล่า คุณได้เก้าเหรียญนะคะ คุณได้ควีนถือถ้วย King ถือถ้วยนะคะ เมื่อกี้บอกว่า Queen หรือ King นะคะ พูดจำไม่ได้ละ สี่ไม้เท้า โอเค มันมีความจริงอยู่นะคะ แต่คุณอาจจะ เขาเรียกอะไรนะ ทุกอย่างมันคือความจริงอะ เออ มันมีความจริง แต่มันอาจจะยังจริงไม่ทั้งหมด เพราะว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงการเรียนรู้การต้องค่อยๆเดินหรืออะไรเงี้ย คุณจะต้องเจอเนี่ย มันเหมือนคุณจะต้องผิดหวังก่อน ความรู้สึกเหมือนกับคุณมาชอบคนเนี้ย แล้วเขาแบบไปชอบคนอื่น คุณต้องผิดหวัง แล้วสุดท้ายพอเขาเลิกกัน เขาจะมาหาคุณ มันเหมือนกับคุณเป็นคนสุดท้ายของเขา มันเหมือนกับคุณจะได้สิ่งเนี้ย ท้ายที่สุดอะ เออ เพราะฉะนั้นคุณต้องการก่อนเนี่ย คุณจะผิดหวัง แล้วสุดท้ายมันจะถึงได้ เป็น energy ที่แปลกนะคะ คุณได้ไพ่การปล่อยวางด้วย เดี๋ยวขอเปิดทีเดียวเลย คุณได้ไพ่ The Lover นะคะ ส่วนมากแอนคิดว่าคำถามนี้ต้องเป็นความรักแน่เลย เพราะทั้งสามกองก็ จะต้องมีเหวี่ยงไปด้านความรักนะคะ King ถือเหรียญนะคะ หนึ่งถ้วย และ The World ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่า เออ ฉันจะได้เดินทางอะไรเงี้ย มันก็คือความจริงที่คุณคิดไปเอง เออ ความจริงที่มัน ที่คุณไม่ได้คิดไปเองนะ มันเหมือนกับเซนส์ของคุณ อ่า อะไรสักอย่างพยายามจะกระตุ้นให้คุณน่ะ เดินหน้าให้คุณ take action ให้คุณอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ให้คุณรักตัวเอง ให้คุณโฟกัสที่ตัวเองนะคะ แล้วก็จะมี ถ้ามีเรื่องของความรักเนี่ยถามว่ามันใช่หรือเปล่า อะไรเงี้ย ก็คือใช่นะ คุณไม่ได้คิดไปเอง เขาค่อนข้างที่จะแบบจริงจังกับคุณ อยากแต่งงานกับคุณนะคะ ต้องการคุณจริงๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบมีใครอยู่ในใจนะ แล้วแบบอยากรู้ว่า เออ เขาจะเล่นๆกับเราหรือจริงจังกับเราเนี่ย ไพ่บอกว่าจริงจังเลยนะ ทั้ง The Lover ทั้งสี่ไม้เท้านะคะ เพราะไพ่ของคุณขึ้นถึงความมั่นคง ขึ้นถึงแบบอะไรที่มันแบบชัดเจนมาก มันไม่ได้มาเล่นๆ มันมาแบบความชัดเจนเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองนี้ถือว่าจริงนะ แต่อย่างที่บอกว่าก่อนที่จะจริงเนี่ย มันอาจจะเจอแบบความผิดพลาดกัน ความล้มเหลวอะไรเงี้ย ได้เหมือนกันนะคะ ความผิดหวังเสียใจ ก่อน มันเหมือนคุณจะต้องผิดหวังก่อน แล้วก็ ถึงจะสมหวังเหมือนไพ่ The Magician อะ คุณต้องการแล้วคุณไม่ได้ พอคุณปล่อยไปมันถึงได้ เหมือนเป็นกองกดแรงดึงดูดนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณต้องการอะ มักจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ให้สังเกตตัวเองพออยากได้ไม่ได้ แต่พอไม่ได้สนใจแล้วดันมาได้นะคะ เอ่อ คุณมีความคิด คุณได้คำคำว่า yes นะคะ คุณได้คำว่า yes ก็คือใช่นะคะ คุณไม่ได้คิดไปเอง ไม่ต้องกังวลเลย แต่แค่ว่า คุณจะต้องค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเดินหน้านะคะ ค่อยๆแบบจัดการ กับสถานการณ์นั้นๆนะคะ มันเหมือนจะชอบมีแบบความรู้สึกเหมือนกองคุณอาจจะเจอมารมาผจญนะ คือแบบเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกดีน่าจะมีเหตุให้คุณรู้สึกต้องเห็นอะไรสักอย่างที่มันทำให้ผิดหวังหรือเจอกับความผิดหวังเพื่อที่จะไม่ให้คุณดีใจอะนะคะ แล้วคุณได้คำว่า love นะคะ ความรัก ก็คือความรัก <laughs> ความรักมันก็คือความรักที่ ที่สวยสดงดงามเหมือนไพ่ The Lover มันก็คือความรักที่ดีนะคะ ที่คุณคู่ควรที่คุณควรได้แต่อย่าลืมนะคะ ว่าเราคือคนสุดท้ายของกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเจอความเจ็บปวดหน่อย กว่าที่จะมี กว่าที่จะถึงโมเมนต์นั้นนะคะ กว่าจะที่จะถึงวันนั้นมันไม่ง่ายนะคะ อุปสรรคเยอะอะไรก็ว่าไป ระยะทางระยะห่างนะคะ มีอะไรอีกไหม แต่ว่าแอนมองว่ากองนี้ยังไงก็คำตอบก็ดีนะ คือคุณไม่ได้คิดไปเองแค่ว่าคุณจะต้องแบบค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเดินหน้านะคะ เนี่ยมันมีบททดสอบ มันมีบททดสอบให้กับคุณนะคะ เหมือนกับ คุณจะต้องเจอบททดสอบอะระหว่างทางตลอดเลยอะเหมือนคุณอยากจะได้อะไรจะดีใจก็จะต้องมีเหตุให้ไม่ได้ ให้เสียใจแล้วสุดท้ายก็จะไปได้อะไรที่มันดีกว่า ที่เกินคันเอ่อเกินความคาดหมายนะคะ บอกไปเลยว่ามีเรื่องราวของ spiritual นะคะ ก็คือคุณอาจจะเห็นเลขบ่อย คุณอาจจะเห็นแบบ เห็นเลขบ่อย เห็นอะไรบ่อยอย่างเงี้ย อืม เวลาคิดถึงเขานึกถึงเขาอะไรเงี้ย รู้สึกแปลกๆนะคะ ได้หมดเลย ก็คือมันเป็นจิตของคุณอะมันเทเลพาสถึงกันส่งถึงกัน มันคิดถึงกันได้ มันรู้สึกถึงกันได้นะคะ มันก็เลยแบบ ทำให้คุณแบบสับสน ถ้าเรียกก็คือคุณอาจจะสับสน แล้วก็มันมีเรื่องของบททดสอบนะคะ บททดสอบอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาด้วย มันยิ่งทำให้คุณแบบสับสน แล้วก็มึนเข้าไปใหญ่ ไพ่เดินทางนะคะ The World กับไพ่เดินทางไม่ได้ต่างกัน อืม ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะ สุดท้ายมันก็จะต้องเกิดขึ้นนะคะ เนี่ย ตอนนี้ถึงมันจะไม่จริง แต่ท้ายที่สุดก็ต้องเป็นจริงอะ มันเหมือนกับแนว energy มัน มัน มันสลับกัน มันพลิกกันอะ ตอนนี้ไม่ได้ แต่ในวันข้างหน้าจะได้ แล้วก็ มัน มันเข้ากฎแรงดึงดูดแบบเต็มที่เลยค่ะ ชัดเจนเลยอะ คือคุณจะต้องเจอ คุณจะต้องเรียกร้อง คุณจะต้องต้องการนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันคิดไปเองใช่ไหม แล้วมันจะทำให้คุณปล่อยวาง พอคุณปล่อยวางปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นให้กับคุณนะคะ เนี่ยคุณได้ไพ่เหมือนออกแนวลักษณะ intuition ก็คือเชื่อเซนนะคะ เชื่อเซนของคุณเนี่ย ดีที่สุดถ้าเซนคุณบอกว่าใช่นะคะ แต่ ยังไงก็ตามถึงมันจะทำให้คุณสับสนอยู่คุณก็ต้องเชื่อ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนมันจะทวิสต์นะคะ มันจะสลับ ก็คือตอนเนี้ยไม่ได้ แต่ภายภาคหน้ามันจะได้ ก็ถือว่าดีนะ เด่นนะ เดี๋ยวขอซับไพ่เคลียร์ไพ่แป๊บนะคะ มีคำอะไรอยากจะออก ต้องระวัง ไพ่บอกว่าต้องระวังนะคะ ก็คืออาจจะระวังความคิด อาจจะระวังอะไร เพราะว่ากฎแรงดึงดูดมันมาจากสิ่งที่เราจินตนาการ สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราแบบคาดเดานะคะ หรือมอง มุมมองของเราเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ แต่ยังไงก็ตามให้ระวังนะคะ อย่าไปคิดลบ อย่าไปอะไร เพราะมันไม่ได้ตายตัวนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ ถ้ามันผิดหวังอยู่อะ มันไม่ใช่สิ่งที่จะแบบเป็นผลลัพธ์ให้กับคุณระยะยาว มันเป็นแค่ชั่วคราวนะคะ คุณต้องเรียนรู้แบบว่าอดทน เรียนรู้กับเวลา เรียนรู้ถึงความอดทน และไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าใครที่รอได้เนี่ยคุณก็จะได้นะคะ แต่ถ้าใครที่รอไม่ได้ คุณก็จะไม่ได้ ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคะ แต่ว่าใครที่รอเนี่ยก็จะได้สิ่งดีๆแน่นอน สิ่งที่ดีๆแบบคุ้มค่า เกินคาด อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ มัน challenge นะ มันไม่ง่ายนะคะ แต่ว่า คุณก็ต้องก้าวผ่านให้ได้นะคะ อืม เท่าที่ดูนะ คือแบบว่าสำหรับบางคนนะ อันนี้แอนไม่ค่อยอยากจะพูดเลย เพราะไม่ ไม่สนับสนุนอยู่แล้ว เขาคนนี้ของคุณอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว หรือผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตาม ถ้ามันจะใช่ถึงเวลาเนี่ย เขาต้องโสดก่อน เขาต้องเคลียร์ สถานการณ์เขาอะให้จบโดยที่คุณไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้ บางทีนะดวงชะตาก็เหมือนเล่นตลกกับเราทำให้เราต้องไปเจอคนที่มีเจ้าของแต่ดันกลายเป็นคู่เราอย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ค่ะแต่อันนี้ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทำผิดศีลห้าหรือจะต้องเข้าไปยุ่งกับเขาแค่มาให้เรารู้ว่า เฮ้ยคู่ของเราอ่ะมีนะเราเป็นคนมีคู่นะแต่เขาอ่ะยังไม่ว่างเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาจะต้องเจอเขาจะต้องดิวแต่เดี๋ยวถ้าเขาเคลียร์เสร็จเมื่อไหร่เขาจะออกจากความสัมพันธ์นั้นกลับมาโสดอีกครั้งแล้วเขาถึงจะเข้ามาหาเราได้ไม่งั้นนะสังเกตนะคุณจะชอบเจอคำว่า patient หรือคำว่าเวลานะคะ divine timing อะไรเงี้ยบ่อยเพราะว่าต้องระวังเนี่ยไพ่เตือนว่าระวังถ้าเขามีคู่หรือเขามีอะไรเนี่ยอย่าไปใส่ใจเด็ดขาดถือว่าผิดศีลแต่เมื่อไหร่ที่เขาแบบโสดแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องมายูเนียนกันมาเจอกันนะคะหรือได้ลงเอยกันอ่ะ เขาจะต้องโสดเพราะคุณได้คิงกับควีนถือถ้วยอ่ะมันเหมือนกับมันเป็นคู่กันนะแต่มันเป็นคนสุดท้ายของกันและกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำใจนะคะบางคนอาจจะไม่ได้ชอบตรงนี้เลยแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเจอแบบนี้เป็นบางคนต้องอธิบายให้คนที่เขาเจอเนี่ยเข้าใจนะคะแต่ถ้าเราไม่ชอบเราปล่อยไปอะไรจะเกิดให้มันเกิดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็เลือกเส้นทางเดินเราได้นะแต่เราอาจจะเลิกได้ไม่ทั้งหมดแต่เราจะเลือกได้ส่วนหนึ่งนะคะเอาที่เราสบายใจก่อนดีกว่าอันไหนมันผิดศีลก็พยายามอย่าไป ทำนะคะยิ่งทำมันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ออกไปช้าไปแล้วเหมือนกับคุณได้บททดสอบไงคุณก็จะสอบไม่ผ่านนะคะ เนี่ยคุณก็จะไม่ผ่านบททดสอบของคุณแล้วสุดท้ายมันก็จะวนอยู่เงี้ยอย่างเงี้ยใช้เวลานานเข้าไปอีกมันก็จะยิ่งรู้สึกแย่นะคะแต่โดยรวมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถามว่ามันคือความจริงหรือคุณคิดไปเองมันคือความจริงแต่แค่ว่าคุณเจอ มรสุม <laughs> challenge ใน ใน ชีวิตเนี้ยค่อนข้างเยอะนะคะในสิ่งเนี้ยเยอะมากมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันไม่น่าใช่ละ <laughs> แต่สุดท้ายมันใช่นะคะเพราะว่ามันเป็นแบบอะไรที่มาท้ายๆมาสุดท้ายหรือคนสุดท้ายของกันและกัน ประมาณนี้นะคะ เป็นการอ่าน General แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่องบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้จะได้ช่วยแก้ไข หาทางออกแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเองนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ